ครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของงานประเพณีไหลเรือไฟนั้นจะมีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าบรรดาพี่น้องชาวนครพนมเป็นไปไม่ได้ครับถึงไม่ว่าจะเป็นประเพณีส่วนใหญ่สำหรับบรรดาพี่น้องชาวอีสานที่อยู่ตามลุ่มน้ำต่างๆก็ตาม ที่นครพนมถือว่าเป็นต้นฉบับและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ในปีนี้ครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอนุกูล ตังคณานุนชัยท่านบอกว่ารับประกันความผิดหวัง เราจะจัดขึ้นในช่วงของวันที่ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ตุลาคมครับ ที่ริมน้ำโขง ซึ่งเป็นริมน้ำที่สวยงามครับฝั่งลาวมีภูเขาสวยงามค่ำคืนของวันที่ 30 ตุลาคมนั้นท่านจะได้เห็นเรือไฟที่ยิ่งใหญ่ถ้ายังไงไปคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอนุกูล ตังคณานุกูลชัยว่าปีนี้ไหลเรือไฟนครพนมเป็นอย่างไรครับ
ครับก็อยากจะนำเรียนนี้ครับว่า งานประเพณีในช่วงออกพรรษาของชาวจังหวัดนครพนมเรานะครับ ก็คืองานไหลเรือไฟ
ครับ
และงานกาชาดจังหวัดนครพนมนะครับ ปีนี้เราได้กำหนดขึ้นจัดระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม นะครับ ก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่วันเปิดเลยนะครับ วันที่ 23 ตุลาคมเนี่ยช่วง 5 โมงเย็นที่เวทีกลางที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ เราปีนี้เราได้ รับเชิญเราได้เชิญพิธีกรซึ่งเป็นสาวงาม
ครับผม
นะครับ นางสาวไทยประจำปี 2555 ครับ
นางสาวไทยนะฮะ
ปีนี้เองนะครับปี 55 เนี่ยคุณปริศนากัมพูสิริ
ครับผมครับ ครับผมครับ
นะครับ จะมาเป็นพิธีกรให้เรา
โอ้
แล้วก็เรามีนักร้องถ้าเป็นขวัญใจวัยรุ่นก็เป็นบอยพีชเมเกอร์
อ๋อ
ขวัญใจพี่น้องประชาชนชาวอีสาน
นี่วันเปิดงาน 23 ตอนกลางคืนใช่ไหม
วันเปิดงานครับฟรีนะฟรีนะฮะ
ครับบริเวณที่เปิดงานที่ศาลากลาง
ตั้งแต่ เวทีกลางที่ศาลากลางจังหวัดครับ
โอ้ครับผมครับ
ก็ ตั๊กแตนชลดา
ครับผม
นะครับมนแกนแก่นคูน นะครับ ก็จะมาร่วมร้องเพลงให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังกัน
ครับผม
ในวันเปิดงานนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม การแข่งเรือยาวประจำปีของเรานะครับรับมีทั้งโล่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ
ครับผม
นะครับ เรามีทั้งสองรางวัลที่ยิ่งใหญ่
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 28 29 ช่วงบ่าย 2 โมงนะครับ วิทยาลัยการบินนครพนมก็จะมา บินผาดแผง
ครับ
นะครับ จริงๆก็คือผาดโผนนั่นแหละครับนะแต่ว่าเรียกให้มันฟังดูไม่น่าตกใจนะครับ
ครับผม
ผาดแผงที่ริมฝั่งโขงเรา
ครับ
นะครับ ก็จะมาบินให้ดู
ครับ
นะครับ สำหรับวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือวันที่ 30 ตุลาคม ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ตรงกับวันออกพรรษาพอดี
ครับ
ตั้งแต่เช้าเลย 8 โมงเช้าที่ลานหน้าวัดพระธาตุพนม นางรำ400 คน
โอ้ลำบูชาพระธาตุพนม
ครับใช่ครับรำครับท่านพนมนะครับ ก็แต่งชุดพื้นเมืองก็ไม่ว่าจะเป็นชุด รำหางนกยุง ลำผู้ไทยแล้วก็ยังมีลำอีกหลายชนเผ่า
ครับ ครับ
ก็จะมาร่วมรำพร้อมกันเลยนะครับ
ครับ
พร้อมกันตั้งแต่ช่วง 8 โมงเช้า
ครับ
นะครับก็จะเป็นภาพที่สวยงามนะครับเราเป็นการดำรงรักษาวัฒนธรรมประเพณีของเรานะครับในช่วงกลางวันนะครับก็จะมีการแห่ ปราสาทผึ้ง
ครับ
แห่เรือโบราณนะครับก็เป็นการอัญเชิญไฟพระฤกษ์ด้วย
ครับ
นะครับไปที่ศาลหลักเมือง
ครับ
สำหรับตอนเย็นตั้งแต่ 6 โมงเย็น ก็จะมีเรือไฟโบราณที่เราจะแล่นให้พี่น้องประชาชนได้รับชมแต่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือตั้งแต่
ครับ
1 ทุ่มเป็นต้นไป
เรือไฟ
เรือไฟประกวดครับ
ครับ
นะครับลำหนึ่งอย่างต่ำก็30 เมตรขึ้น
ครับ
จนถึง100 เมตร
ครับผมครับ
สูงก็สูงลำใหญ่ปีนี้เราเชื่อว่าอาจจะสูงเท่ากับตึก10 ชั้น
ครับประมาณ48 เมตรครับ ที่ผมไปหาข่าวมาแล้ว
ครับ พอ48 เมตรก็10 กว่าชั้นนะ
ครับผมครับ
ครับครับก็จะยิ่งใหญ่มากมี
ครับผม
ตะเกียงมีดวงไฟเนี่ยก็นับเป็นหมื่นๆดวง
ครับผมครับ
20,000 30,000 ดวงขึ้นไปนะครับก็จะเป็นไฟที่เกิดจากตะเกียงธรรมชาติไม่ได้เป็นหลอดไฟเป็นอะไรนะครับเป็นไฟตะเกียงธรรมชาติเลยจะสวยงามนะครับผิวมีลมพัดก็อาจจะ
ครับ ครับผม ระยิบระยับ
ริบหรี่ริบหรี่อะไรริบระยับใช่ใช่
มีที่เดียวในโลก
ที่เดียวในโลกครับก็อยากจะ
ครับผม ปัญหาอยู่ถึงว่ามาแล้วไม่มีที่พัก
เรื่องที่พักนะครับเราก็พยายามแก้กันโดยเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
สำหรับเรื่องของโฮมสเตย์จากชุมชนเราก็เปิดรับนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราได้คุยกับทางเจ้าแขวงคำม่วน
โอ้โอ้ครับครับ ครับ
ท่านคำใบดำรัส
ครับผมครับ
เราก็จะเปิดสะพานเราจนถึงเที่ยงคืน
ครับ
เต็มจากฝั่งนี้ก็ไปพักที่ฝั่งคำม่วนได้
ทำมวดได้เอารถข้ามไปได้
ครับ ก็ เอารถข้ามไปได้จนถึงเที่ยงคืนครับ
ครับ
ครับ
ที่จอดรถครับว่า
ที่จอดรถเราได้จัดไว้ อย่างมากมายนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เพียงพอ
ครับ
ก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าคนในวันนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจากข้างเคียงจากทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็นักทัศนาจรจากต่างประเทศด้วย
ครับผม
นะครับก็ทางตำรวจเราพร้อมนะครับอาสาสมัครชุมชนเราก็พร้อมที่จะดูแลเรื่องความ
ครับ
สงบเรียบร้อยและก็อำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านครับ
ครับสิ่งสำคัญสุดท้ายฮะคือเรื่องของความปลอดภัย
ครับก็ได้คุยกันในเรื่องของกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับทางตำรวจทางอาสาสมัครชุมชนนะครับที่จะร่วมมือกันก็เต็มที่เลยครับระดมกำลังจากทุกอำเภอมาร่วมมือกันในการรักษาความสงบแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับ พ่อแม่พี่น้องและก็นักท่องเที่ยวทั้งหมดครับ
ครับผมขอให้คุณมั่นใจนะว่ามาเที่ยวงานประเพณีไหลเรือไฟนครพนมแล้วนะนอกจากท่านจะได้ดูความยิ่งใหญ่ของเรือไฟแล้วนะท่านจะได้รับไมตรีจากบรรดาพี่น้องชาวนครพนมทุกคนเพราะว่าทุกคนถือว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีงานจัดงานกาชาดพร้อมกับงานไหลเรือไฟอีกนะคะรางวัลปีนี้มีเยอะมากค่ะ
นั่นสิครับ
รถมอเตอร์ไซค์ตั้ง9 คันนะคะ
อันนี้หมายความว่าที่เราไป ไปล้วงไหหรือว่าไปมัจฉา
ไปล้วงไหค่ะ
อ๋อ
มีรถ
มัจฉาเหรอฮะ
ไป ปีนี้เขาตักมัจฉา
อ๋อค่ะ
มีรถจักรยานก็100 กว่าคันหม้อหุงข้าวก็300 กว่าใบ
รางวัลออกจริงๆนะ
เยอะค่ะค่ะออกจริงๆค่ะออกทุกวันเลยเราหารถัวเฉลี่ย
บัตรแค่20 บาทเองนะ
เท่ากันบัตร 20 บาท
20 บาทอ๋อ
เราหารถัวเฉลี่ยทั้ง9 วันเลยมีหนึ่ง
โหเมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์นี่คันใหญ่ไอ้รางวัลใหญ่เลยนะปีนี้มีกี่คันนะ
จ้ะ มี 8 คันค่ะ
8 คัน
8 คันวันนี้ของทางตำรวจมอบให้อีกคันหนึ่ง
แสดงว่าต้องออกทุกคืนทุกคืนทุกคืน
จ้าท่านนายกบอกออกหารมาเลย9 วันแล้วก็ออกหารทั้ง 9ออก
ใช่ไหมคะ โอ
คือ้ถ้าฉลากหมดรางวัลก็หมด
แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้รางวัลชมเชยอะไรประมาณนี้คือล้วงไปแล้วมีรางวัลแน่นอนเนี่ย
อย่างน้อยก็มีรางวัล5 บาท10 บาทนี่มีแน่นอน
ค่ะ
ใช่ไหมคะเห็นบอกว่ามีไข่ด้วย
อยู่แล้ว ครับครับใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> มีไข่บ้านกลางแจกด้วย
ครับใช่
ไข่ต้มนะ
ไข่ต้มครับไข่ต้ม
คือเดินเหนื่อยๆเนี่ยมาร้านกาชาดนี่ได้ทานไข่อร่อยๆเลย
ครับใช่ครับนะอิ่มท้องด้วย
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ครับผม
ครับ
20 บาทเท่านั้นก็จะไปคิดอะไรมากแต่ว่าเราอยากให้ไปร่วมสนุกกับกาชาดเยอะๆนะฮะ
ครับก็ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญนะครับ
ครับผม
ว่าสิ่งของที่เรามาออกรางวัลเนี่ยก็ได้รับ การบริจาคมาจากพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะส่วนราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพ่อค้าขาบดีเรา
ครับผม ครับ
บริจาคมาเราก็ไปออกรางวัลแต่ว่าเงินที่เราได้เนี่ย เราก็กาชาดเนี่ยก็จะไปช่วยพี่น้องประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยาก
ครับ
นะครับหรือเป็นผู้ด้อยโอกาส
ครับ
นะครับผู้ประสบภัยต่างๆนะครับก็เป็นการกุศลครับที่เราได้ร่วมกันทำครับ
ครับ ครับผม แล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้หรือภัยอื่นๆเนี่ยมันมีอยู่ประจำอยู่แล้วครับซึ่งกาชาดของเราก็ออกไปช่วยเหลือเรียกว่ากองหน้าเขาเงินจากพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมในงานกาชาดนี่แหละครับ โอ้ยิ่งใหญ่แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ยืนยันว่าปีนี้นะฮะเรือไฟนี่พิถีพิถันอย่างมากยาวสุดนี่ประมาณ90 เมตรนะฮะสูงประมาณ40 กว่าเมตรสูงเท่ากับตึก4 ชั้นเลยทีเดียวนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือดวงไฟที่มาประดับนั้นเป็นดวงไฟที่กระทำจากธรรมชาติจริงๆเป็นดวงไฟที่ทำจากตะเกียงจริงๆนะแล้วก็จะเป็นแสงระยิบระยับสวยงามครับเอาเป็นว่าในเช้าวันที่30 ตุลาคมนะฮะซึ่งเป็นวันไหลเรือไฟวันเพ็ญเดือน 11นี่นะ ตั้งแต่เช้าเลยครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ณเวลานี้ท่านอย่าพลาดครับไปนอนที่นครพนมในคืนวันที่29ครับ ตื่นเช้ามาแต่เช้าฮะ เราก็ไปดูการลำบูชาพระธาตุพนมครับที่มาที่ไปก็คือหมายความว่าหลังจากที่พระธาตุพนมพังทลายลงมาลูกหลานมีความเศร้าโศกเสียใจเราก็เลยมีการเฉลิมฉลองก็เลยมีการจัดพิธีลำบวงสรวงพระธาตุพนมโดยได้คัดเอาสาวงามที่เป็นสาวพรหมจารีครับมาลำปีนี้กว่า400 คนครับไม่ว่าจะเป็นลำสีโคตรบูรณ์เป็นการลำบูชาพระธาตุพนมเป็นการลำผู้ไทยมีทั้งนั้นเลยครับเช้า พอบ่ายมาเราเข้ามาที่ตัวเมืองนครพนมครับมาดูการแห่ปราสาทผึ้งเรือไฟบกและเวลา 19 นาฬิกานั่นแหละครับเป็นเวลาที่เรารอคอยครับเรือไฟอันยิ่งใหญ่ของบรรดาพี่น้องชาวนครพนมก็จะประจักษ์ให้ท่านเห็นนะโชว์ให้ท่านเห็นปีนี้มีทั้งหมด14 ลำมีทั้งประเภทสวยงามประเภทแนวความคิดครับซึ่งถือว่ามีที่เดียวในโลกอย่างแน่นอนไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปเฝ้าลุ้นว่าจะมีไหมเนี่ยมีแน่นอนครับไปที่นครพนมรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ วันที่ 23 ถึง 31 ตุลาคมนั้นเป็นวันของการจัดงาน แต่ไฮไลท์จริงๆก็คือวันที่ 30 ตุลาคมครับที่เราจะต้องไปเจอกันใช่ไหมครับ